มาลยไปเทิกแปรงะไปนี่คนนั้นโดนนี่ต uh, ้องใ่ขาโนแล้วไปเอาปรงให้แล้วไปเนัดี๋ยวไปเอาแปรงให้โอ้โหโอ้โโอ้โหโอ้ปนโ่้โหโอ้โนโอ้อ้โหโอ้โหโอ้โหโไ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห้โหโอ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 ้โห้อ้โหโอ้โหโอไปหโอ้โห้โหโอ้โหอ้โหโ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 อโหโอ้โหโอ้โหอ้โหโ้โไปอ้โหโอไปออ หลดมอจับันันนะพอแล้วพอแล้วไม่วจัไม่แน่นฟันเถาะตรงนี้หักนะมึงหืจะบอกว่าอะไรโองแก่สองคนนะโอลมนะ มันพอแล้วมันคู่เลยงอเนียยอันนี้ไม่อวพอแล้วพอแล้วอแล้้ววโอัดนนโอ้ยยอปเยทชาร์กไปน้อง่ไม่านงกลัวแล้วน่ะลงมาแล้วมาแล้วไปไปเอาเอาลูกไป

พอมันใจมากมันเสียวนั่นนี่ยิ่งมันตัวเล็กยิ่งเสียวฟุตบอลฟุตแรงแรงมันเสียวมันกันนะยิ่งร้องดูจน যে